แม่ครับ
ว่าไงครับ
แม่ทำอะไรอยู่ เมื่อกี้แม่ทำอะไรข้างบน ทำไมแม่ไม่ใส่เล็บเหมือนเมื่อวานแล้วอ่ะแม่
แม่ถอดแล้วแม่ถอดเล็บแม่แล้ว
พี่สายทีนี้ไปสองคนเลยนะ ไปสองคนแม่แม่สายสองคนเลยนะ
ยุไหวไหมยุเกาะขอบสระได้นะ โอ้ยเก่งจังเลยอ่ะ
เขาว่าถึงแล้ว
ยุเก่งมาก เสื้อฟ้าก็เก่ง
พี่ตาถึงแค่ ตาไปแล้ว
ถึงเส้นชัยแล้วเย้ เก่งมากครับ
เยอะใครไปถึงนั่นกันอย่างนั้นอ่ะ เฮ้ยเอาไหมเยอะ เอาไหมเยอะไปกันไหม แม่ อยู่ว่าอยู่แค่กลางอยู่ตั้งไหน ว่ายน้ำไปสิตรงนั้น เฮ้ย อยู่ทำไม